กลุ่มยุวเกษตรกร โรงเรียนเสนารัตน์วิทยาคาร ประวัติครูที่ปรึกษากลุ่มยุวเกษตรกรดีเด่น ชื่อ นางสาวอนัญญพรชัยนาพงศ์ อายุ 24 ปี การศึกษาจบปริญญาตรี สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม สาขาครุศาสตร์วิศวกรรม แขนงวิศวกรรมโทรคมนาคม ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนเสนารัตน์วิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 หัวข้อที่ 1 ความคิดริเริ่มและความพยายามฟันฝ่าอุปสรรคในการเกษตร 1.1 ความคิดสร้างสรรค์และมุ่งมั่นในการพัฒนางานกลุ่มยุวเกษตรกร เพื่อพัฒนาปรับปรุงงานกลุ่มยุวเกษตรกรให้ดีขึ้น การริเริ่มตั้งกลุ่มยุวเกษตรกรในโรงเรียนเสนารัตน์วิทยาคาร เนื่องจากโรงเรียนเสนารัตน์วิทยาคาร เป็นโรงเรียนต้นแบบของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ได้เล็งเห็นปัญหาของนักเรียนที่มีฐานะยากจน ผู้ปกครองส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกร และรับจ้างเป็นหลัก นักเรียนที่เข้ามาเรียนส่วนใหญ่มีพื้นฐานทางการเกษตรจากครอบครัวอยู่แล้ว ทางโรงเรียนจึงได้มีแนวคิดที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ โดยการร่วมประชุมวางแผนกับคณะครูในโรงเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน หน่วยงานภาครัฐและเอกชนในท้องถิ่น มีการจัดตั้งกลุ่มยุวเกษตรกรในโรงเรียนขึ้นครั้งแรก เมื่อปีการศึกษา 2550 และดำเนินการพัฒนาเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน 1.2 แนวคิดในการทำงาน วิสัยทัศน์ นักเรียนทุกคนได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างมีคุณภาพ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข สนุกกับการเรียนรู้ มีทักษะในการประกอบอาชีพ น้อมนำหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามศาสตร์พระราชา ยึดหลักประชาธิปไตยในการทำงาน สามารถพึ่งตนเองและช่วยเหลืองานชุมชนได้ เป้าหมาย เพื่อให้นักเรียนได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ มีความรู้ความสามารถ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และทักษะพื้นฐานงานอาชีพ สามารถดำรงชีวิตในสังคมอย่างมีความสุข อัตลักษณ์ ลงมือปฏิบัติจริง เรียนรู้สู่ความพอเพียง 2. ผลงานและความสำเร็จของผลงาน ทั้งปริมาณและคุณภาพ ตลอดจนระยะเวลาที่ปฏิบัติงานและความยั่งยืนในอาชีพ 2.1 การให้คำแนะนำการทำงานและกิจกรรมของกลุ่มยุวเกษตร การให้การสนับสนุนเกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ อาจเป็นพันธุ์พืช หรือพันธุ์สัตว์ เงินทุน ตลอดจนการออกเยี่ยมงานหรือโครงการของกลุ่มยุวเกษตร ข้าพเจ้าได้มีการประสานงานกับหน่วยงานของภาครัฐและเอกชน เพื่อระดมทรัพยากรสำหรับใช้ในกิจกรรมกลุ่ม ได้แก่ หน่วยงานทหารจากโครงการทหารพันธุ์ดี ศูนย์ป้องกันและปราบปรามประมงน้ำจืด จังหวัดนครราชสีมา และชุมชน อีกทั้งได้รับการสนับสนุนจากท่านผู้อำนวยการสถานศึกษา รองผู้อำนวยการสถานศึกษา คณะคุณครูและบุคลากรทางการศึกษา ของโรงเรียนเสนารัตน์วิทยาคาร 2.2 การมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมของกลุ่ม เช่น การเข้าร่วมประชุมสัมมนาหรือชุมนุมยุวเกษตรกร การร่วมกิจกรรมหารายได้เข้ากลุ่ม การติดต่อขอรับการสนับสนุนให้กลุ่มรวมทั้งการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ งานกลุ่มยุวเกษตรกรให้เป็นที่ยอมรับและรู้จักในชุมชน ข้าพเจ้าได้นำทรัพยากรที่ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน มาขยายผลต่อเพื่อสร้างรายได้ให้กลุ่มยุวเกษตรกร 3. ความเป็นผู้นำและการเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวมในด้านต่างๆ 3.1 เป็นผู้นำที่เป็นทางการและไม่เป็นทางการ ข้าพเจ้าเป็นที่ปรึกษากลุ่มยุวเกษตรกร ในโรงเรียนเสนารัตน์วิทยาคาร เพื่อส่งเสริมให้สมาชิกดำเนินกิจกรรม จนเกิดผลสำเร็จ และให้ความรู้แก่สมาชิกอย่างต่อเนื่อง 3.2 เป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ทางด้านการเกษตร เคหกิจเกษตร และอื่นๆ ข้าพเจ้าเป็นวิทยากรอบรมให้ความรู้กลุ่มยุวเกษตรกร โรงเรียนเสนารัตน์วิทยาคาร ได้แก่ การทำโครงงานอาชีพ การทำปุ๋ยหมัก การเพาะเห็ด การปลูกผักปลอดสาร การแปรรูปอาหาร การใช้ประโยชน์จากสมุนไพรในท้องถิ่น เป็นต้น 3.3 ความศรัทธาของสมาชิกกลุ่มยุวเกษตรที่มีต่อตัวที่ปรึกษา ความเชื่อถือและความเชื่อมั่น ความไว้วางใจในการร่วมงานและกิจกรรมของกลุ่มยุวเกษตรกรและชุมชน ข้าพเจ้าได้รับความเชื่อมั่น ความไว้วางใจในการร่วมงาน และกิจกรรมของกลุ่มยุวเกษตรกรและชุมชน 3.4 การมีบทบาทในการพัฒนาชุมชน หรืองานสาธารณประโยชน์ต่างๆ ที่นอกเหนือจากงานยุวเกษตร ข้าพเจ้าเป็นคณะกรรมการปรับปรุงศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงในโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนและชุมชนได้เข้าไปเรียนรู้ และเป็นแหล่งศึกษาดูงานของโรงเรียน เครือข่าย และผู้สนใจด้านการเกษตร 4. การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 4.1 มีการส่งเสริม การสนับสนุน หรือผลักดันให้กลุ่มยุวเกษตรกร สมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกรหรือชุมชน ให้มีการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ข้าพเจ้าได้มีการผลักดันให้กลุ่มยุวเกษตรกร ใช้สารจากธรรมชาติ แทนการใช้สารเคมี โดยการใช้ปุ๋ยชีวภาพแทนปุ๋ยเคมี เพื่อเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 4.2 กระบวนการผลิตที่เป็นมิตรกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ข้าพเจ้าและกลุ่มยุวเกษตรกรได้มีการจัดทำปุ๋ยชีวภาพ เพื่อปรับปรุงโครงสร้างของดิน ช่วยให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ โดยให้สมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกร ผลิตปุ๋ยอินทรีย์ใช้ในการปลูกพืชเอง 4.3 มีบทบาทการร่วมกิจกรรม ข้าพเจ้าได้มีการให้ความรู้และแนะนำกลุ่มยุวเกษตรกรและชุมชนในการผลิตปุ๋ยชีวภาพเพื่อนำไปใช้ในชุมชนต่อไป